สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งคิวงาน เดือนสิงหาคม 2568 น้องต้นข้าวสุปรียา วันที่ 8 สิงหาคมมี 2 งาน งานที่ 1 โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า งานที่ 2 โลตัสสุขาภิบาล 3 กรุงเทพมหานคร วันที่ 10 สิงหาคม อบจ.กาญจนบุรี วันที่ 14 สิงหาคม วัดดอนโพทอง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 15 สิงหาคม วัดยกกระบัตร ตำบลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 16 สิงหาคม วัดคลองเจ้า อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 21 สิงหาคม หน้าอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วันที่ 24 สิงหาคม วัดถ้ำเขา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 27 สิงหาคม วัดใหม่ 40,000 อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี วันที่ 29 สิงหาคม วัดบุญทวี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 31 สิงหาคม งานกินกะหรี่ปั๊บ อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี พ่อพ่อแม่แม่อยู่ใกล้หรือสะดวกที่ไหน อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ